สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันเข้าไปในช่วงแรกของมื้อวันที่หนึ่งเดือนมีนาคมค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางต่องวดนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางของปู่งวดที่ผ่านมาเขาทั้งสี่หาทั้งสี่เก้านะคะเอาต่องวดมื้อนี้นะคะ แนวทางของปู่ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะเอานมัสการค่ะ
เออจะเริ่มเด้อเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกเบิ่งแล้วรวย channel เบิ่งแล้วรวยมวลลานพจรัตน์เพื่อนครับทุกทีนะ
ค่ะปู่กราบนมัสการนะคะ
เออจะเดินก่อนจะเดินก่อน
ค่ะ
แนวทางจ้ะ
มาเอาแนวทางค่ะถามแนวทางค่ะปู่คะ
แนวทางครับวันวันอาทิตย์มันสิออกไปเลย
แม่นค่ะปู่มันเป็นมื้อวันอาทิตย์ค่ะ
วันอาทิตย์เขียนเลยแต่วันอาทิตย์เลย
ค่ะ
สูตรประจำวันอาทิตย์เลย
ค่ะ
สูตรประจำวันอาทิตย์ก็มีหนึ่งแปดสี่
หนึ่งแปดสี่ค่ะปู่คะ
ตัวเด่นเนี่ยตัวเด่น
ค่ะ
เด่นเด่นเด่นมันนี่ร่อง
ค่ะ
ร่องนี่มีหกสี่ห้า
หกสี่ห้าค่ะ
วันนี้จับคู่
ค่ะ
<coughs> จับคู่ว่ามันออกแปดเตี้ยแปด
แปดเก้าสี่ค่ะปู่
แปด แปดเก้าสี่โอ้บาทนี่คักเลยบาท
ค่ะ
นี่นะตัวนี้ตัวตัวนี้ตัวมันสีออกมาจ้องไว้แล้วจ้องไว้แล้ว
ค่ะ
จ้องไว้แล้วเอามันออกแปดที่แปดเก้าสี่เตี้ย
ค่ะ
เนาะบาทนี้เอาสามตัวนะสามตัวผู้ที่ตั้งแปดก่อน
ค่ะ ค่ะ
ว่าอันนี้รักว่ามันมีป่ะเจ็ดแปดเก้าศูนย์มีแปดอยู่เลยว่ากัน
ค่ะปู่
มีแปดอยู่สี่ตัวไหม
ค่ะ
มันนี่แปดไว้คือเก่าแล้วนี่
ค่ะ
นี่วันนี้มันออกสี่นะสี่ห้าหกเจ็ดสี่ห้าหกเจ็ดแปดไว้คือเก่าแปดนี่แปดเดี๋ยวนะกูเสียวแปดไว้นี่แปด
ค่ะ
แปดแปด เอาแปด
ค่ะ
หกสี่
แปดหกสี่ค่ะ
อืมแปดหกสี่เออมันดับบ่ล่ะมัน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 โดนสี่เตี้ยสี่
ค่ะ
ห้าหกสี่เหรอห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองดับสาม
ดับสามค่ะปู่
บนอย่างเดียว
จ้า
อืมดับสามบ่เป็นหยังหกก็แปดแปดหกสี่บ่ดับ
ค่ะ
อืมแปดหกสี่แปดหกสี่บ่ขับมาเขียนวะสบายออกได้
ค่ะ
ชิวๆเลยงวดนี้เป๊ะเลยวงกลมเลยแดงๆนี่มักมาทั้งครั้งเลย
แปดหกสี่เนาะค่ะปู่
เด่นแดงนี่จริงเลยวงกลมเอาแค่
ค่ะ
เอาตัวร่องจักจักคูเนาะ
ค่ะ
ร่องจักคูนี่เอาร่องนี่เอาลองลองลองจักคูหนึ่งร่องเดียว
อันใดนะคะปู่คะ
ที่หาผมมีคือเก่าเนี่ย
สี่หาก็มีคือเก่าบ่ติค่ะปู่
สี่มาสองตัวได้ก่อน
ค่ะ
สี่สี่สีเหลืออยู่ดิ
ค่ะ
อืมเนี่ยมันเอาแต่มันลองตัวนี้แปดแปดเนาะแปดแปดแปดโอ้เอาตัวนี้แล้วแบบนี้ตัวร่องเด้อ
ค่ะ
ตัวร่องนี่บ่แพ้ผู้ใดคือกันตัวร่อง
ค่ะ
ตัวร่องบ่แพ้ผู้ใดตัวร่องแปดแปดแปดเก้า
แปดแปดเก้าค่ะ
ตัวร่องเด้อตัวร่อง
ค่ะ
ตัวร่องแปดแปดเก้าแปดแปดเก้าแปดแปดเก้าตัวร่องอยู่ในนี่ละอยู่ในอยู่ในตัวเด่นมันนี่ละกูเรียกว่าเมาเข้าไว้
ค่ะ
ครับนี่ตัวมันดอกบัดนี้สองตัวบัดนี้
ค่ะ
สองตัวนี้เอาหาเอาเอาเอาหกหา
หกห้าค่ะ
อืมโอ้ยหาสี่สี่หาที่ออกคือเก่าเนาะหกหาครับหกหกสี่นี่ละเอา
หกห้ากับหกสี่ค่ะปู่
เออตัวนี้ละเอาตัวนี้ละเพราะว่าเพราะอะไรแปดสี่สี่แปดนี่โยมเพิ่นเอาซะคนนี้เอาซะ
<laughs>
เออกูมันสิหลายตัวมันได้สี่ตัวแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าขันเป่านี่ก็สี่สี่นะ
ค่ะปู่
สี่สี่สี่มาสอง
ค่ะ
ตัวหนึ่งมันมียักตัวได้หนึ่งหนึ่งมันมีอยู่ได้หนึ่ง
ค่ะปู่
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปรุ่นนึงไปเอาหนึ่ง
ได้ค่ะ
คลิปนี้เอาซ้ำอีกก่อน
จ้า
วันนี้เลขหกตัวบ่
ค่ะ
เลขหกตัวหกตัวหกตัวนี้ว่าหันมันเขาบ่นี่บ่เขาหรอกเขาจะเก้า
ค่ะ
เอาบัดนี้มันมันออกสี่แล้วสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้ยเก็บเป๊ะๆเลยว่าเก้าแปดเก้าเก้าแปดนะ
ค่ะ
เนี่ยเอาหกตัว
ค่ะ
แถวที่หนึ่งสี่เก้าเจ็ด
สี่เก้าเจ็ดค่ะ
หกแปดห้า
หกแปดห้าสวัสดีครับปู่
อืมหกแปดห้า
ค่ะ
ผู้เสียวตัวนี้นะ
จ้า
เอาสามตัวเลยสี่เก้าเจ็ด
สี่เก้าเจ็ดค่ะ
นี่ตรงๆเลยแถวเรื่องบนนี้สองสองตัวนี้เอาเอาหกแปด
หกแปดค่ะ
เออแล้วก็แล้วก็แปดห้า
แปดห้าค่ะ
อืมแปดห้าหกสี่ก็ยังมีนี่เอาเก้าหาว
เก้าห้าค่ะ
อืมเก้าหาไปเอาตัวนี้ละ
จ้าปู่
อืมวงกลมเลยสี่เก้าเจ็ดนี่
ค่ะ
อืมกับอันล่างนี่ล่างนี่ผู้เสียวล่างนี่วงวงวงกลมวงกลมวงกลมห้าห้าเก้าใช่ไหม
ห้าเก้าเก้าห้าเนาะค่ะปู่
อืม
ค่ะ
เก้าเก้าต้องผมสุด
ครับ จ้า
อืมนี่มามาว่างวดนี้งวดนี้เป็นตะมาแห้งจะได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
มื้อนี้บ่สัญจรสัญแจนเด้ค่ะปู่มื้อนี้งวดงวดหน้านี่บ่สัญจรเลยค่ะ
อันแล้วมันเป็นตะมาครั้งนี้
อืมค่ะปู่
อืมนี่มันมันสิบ่สับสนเลยนี่
ค่ะ
บางสูตรแล้วนี่บ่สับสนเลยสูตรเป๊ะๆมาเลย
ค่ะ
หกสี่สี่หกนี่มาแห้งกว่าหมู่เลยสูตรนี้อยู่ในสูตร
ค่ะปู่
อืมบนล่างก็บ่ฮู้แหละแต่ว่ามันมาแห้ง
หกสี่สี่หกนี่ว่าติค่ะปู่
เนี่ย เออเขาบ่ได้เขียนไว้ว่าเขาบ่เขียนเขาบ่ได้เขียนไว้ว่าอันบนบนล่างนะ
อืมค่ะปู่
ตั้งแต่มีว่าวิเคราะห์ว่าซั่นน่ะ
จ้า
นี่งามขนาดเลยหกสี่นี่
ค่ะปู่
หกสี่ ออกห้าสี่แล้วก็หกสี่เนาะล่างเนาะ
ค่ะ
ปูมักล่างอยู่เด้มักล่างหกสี่เคยเคยเคยหมาน้ำมันเนาะ
จ้าปู่
หกสี่นี่มีไหมหกสี่ เคยออกเด้
ค่ะ
วันพุธก็วันวันวันอาทิตย์นี่เคยออกหกสี่
โอ้ค่ะ
อืม วันพุธวัน วันพุธวันอาทิตย์เนี่ย
ค่ะ
เคยออก
บางหนึ่งของปูหาซี่นี่โตโตอันตัวเด่นมันนี่ห้าตัวรองนี่มันสี่อยู่นะคะปู
เออ
ค่ะ
เนี่ยนะ เดี๋ยวว่ามันเขียนให้อยู่นะมันเขียนให้บ่บ่นี่ที่หามันมีอยู่เนาะ
สี่หาเดี๋ยวเขาหน่อยเบิ่งก่อนนะคะว่ามีบ่เขาหน่อยเห็นแต่สี่เก้าค่ะ เลขเชือกของปูที่สี่ตัวของปูมีเก้าหกสี่ห้านะคะปู
เออ
เก้าหกสี่ห้า
เก้าหกสี่ห้า
ค่ะ
ว่ามาแท้ๆเลยวันอาทิตย์นี่เขาจับคู่ไว้แล้วนี่
ตัวไหนครับปู
มาเฮียงหนึ่งหกสี่สี่หกนี่ล่ะ
โอ้ตัวมาแห้งมาแห้งมาอาทิตย์นี้หกสี่สี่หกติครับปู
อืมกับกับหกแปด
ค่ะ
ตอนนี้น่ะสิมันสิมาอย่างหกแปดมันโดนแล้วนะ
อืมค่ะปู
เออปีใหม่มันโดนแล้วมันบอกมันบอกว่านี่ล่ะ
ค่ะ
เนี่ย หกหกแปดกับ หกแปดนี่หกแปดมันก็อยู่ข้างหน้าเด้แปดหกหกแปดเนาะ
ค่ะ
มีอยู่เด้หกแปด สูตรนี่มันเข้ากันเลยนี่สูตรประจำวันกับสูตรอัน สูตรหกตัวนี่ไหม
ค่ะปู
โอ้ยเข้ากันปิ๊กเปี้ยเลย
เป๊ะๆเลยเนาะค่ะปู
เออเข้ากันว่านี่ว่านี่ว่าพลาดไปว่านี่ว่านี่ เขาสามเตี้ยมหมดแล้ว
เออค่ะค่ะปู
เออ
จ้า
ตามสูตรนะตามสูตรเด้นี่
จ้าปู
ตามสูตร
ค่ะ
เก้าเก้าสี่เก้าที่เขากูบอกก็
เอ่อ ปูบอก
เจ็ด
อะไรนะคะ
หกสี่เก้าสิ
งวดก้อนบอกคะ
ว่านี่ไหม
สี่เก้าเจ็ดนะคะปู อันตารางเนาะค่ะปูบอกสี่เก้าเจ็ดค่ะ
เนาะ
วังหนึ่งหันเด้ สี่เก้าเจ็ดค่ะปู
อืม
จ้า
แล้ววันนี้ก็ วันนี้ก็เน้นๆไว้รถอัน หกแปดกับอันหกสี่
เน้นๆไว้หกแปดกับหกสี่นะคะปู
เออให้กับที่ นอนฝันหวานๆก่อน
ค่ะ
ใกล้จบไปให้พอด
พอดีพอดีเวลาค่ะปูคะ
เออให้พอดเนาะให้พอดเอฟซีเด้อ
จ้า
ผู้ใดโชคก็ มาเล่นน้ำผู้ใดบ่โชคก็มาเล่นน้ำมือเขาหั่นนะ
ค่ะ
ตามลูกสามดิบกันนั่นล่ะ
จ้าปู
สามัคคีกันเป็นพลัง
ค่ะ
มีแต่ความสุขความเจริญนะเดินทางมาเสียปลอดภัย มีความสุขความเจริญ นี่ทรัพย์สมบัติใส่สวยไป
ค่ะ
โอ้เนี่ยเกิดว่าทุกท่านก็ตายทุกคนเอาไปนำมาได้ใน
จ้า
หาคนหาเอาทรัพย์สมบัติในโลกนี้เพิ่นเอาไว้เฮาเนาะ
ค่ะ
เนี่ยได้ดินได้น้ำมีหมดปลูกผักก็ไอ้คนกูมันขายซื้อกินเนี่ย
ค่ะ
ก็ปลูกผักได้ไม่ได้ซื้อกินบ้านที่นี่ก็ปลูกอยู่แล้ววะ
ค่ะปู่
ก็มีความสุขความเจริญมีหลงมีไฟก็เอฟเดินทางปลอดภัยก็ให้กดกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้เด้อ
ค่ะปู่ขอบคุณปู่นะคะ
จะเดินผ่านจะเดินผ่านเดี๋ยวค่อย
ขอบคุณ จ้า
เรียกกันนั่น
ค่ะได้ครับปู่ค่ะขอบคุณปู่ค่ะกราบนมัสการนะคะสาธุค่ะแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องคะเอาเอาชุดคำนวณไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะคะต่องวดนะคะพี่น้องคะเด่นวันอาทิตย์ค่ะวันที่สิบหกมีนาคมนี้เป็นมือวันอาทิตย์นะคะพี่น้องคะเด่นวันอาทิตย์หนึ่งแปดสี่ค่ะรองวันอาทิตย์หกสี่ห้าผู้ละจับคู่ให้แปดหกสี่แปดแปดเก้าหกห้าหกสี่สี่สี่ค่ะอ่าชุดคำนวณปูเล่าวงกลมอยู่ที่แปดหกสี่หกสี่ส่วนแปดแปดเก้านี่เป็นตัวรองค่ะพี่น้องคะบัดนี้นะคะชุดตารางหกโตแถวแรกสี่เก้าเจ็ดแถวล่างหกแปดห้าปูแล้วจับคู่ให้สี่เก้าเจ็ดนะคะหกแปดแปดห้าเก้าห้าเน้นสี่เก้าเจ็ดหกแปดกับเก้าห้านะคะดับหลักหน่วยบนนะคะดับสามนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาแคปหน้าจอนะคะสำหรับแนวทางของปูงวดที่ผ่านมานะคะเขาเลขเชือกทั้งสี่หาทั้งสี่เก้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะเขาอ่าสี่หากับสี่เก้าเลยนะคะเอาไอ้จะให้พ่อแม่พี่น้องได้แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะอ่าพี่น้องแคปหน้าจอค่ะพี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางอ่าจากปู่ยาเทวดานะคะอย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะพี่น้องคะเอาทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้นะคะของปู่ยาเทวดานะคะกับมีเพียงซ้ำนี้ค่ะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ